สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย รีไอดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ รีไอดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม malengame วันนี้เราก็อยู่ในเกม Pixel Duel ในคลิปนี้ครับผมผมจะมาแจกโค้ดแล้วก็แจก tier list ตัวละคร วิธี รีไอดี ควร รีไอดี ตอนไหน อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับ อ่ากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้เรื่อยๆนะ พอเรากรอกโค้ดเสร็จครับผมมากดที่ Exchange ตรงนี้ครับผม ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครนะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tier เอส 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 นะครับ อ่า tier นี้นะผมจะมีตัวละคร ห้า ตัวนะครับ เป็นตัวละคร meta นะ ห้า ตัวละครนี้นะครับผมเล่นได้ทุกเนื้อหานะครับ ถ้าใครมีอยู่ในทีมนะ เทพเลยนะครับผม ไอ ดี คุณนะ แล้วก็ ห้า ตัวนี้ผมจะเป็นตัวละครระดับ Shining Legend ด้วยนะครับ ว่าเป็นตัวละครระดับสูงสุดที่มีอยู่ในเกมแล้วนะครับ อ่าผมจำได้แค่ สาม ตัวเนาะมี Dio แล้วก็นารูโตะแล้วก็โงกุลเนาะ ตัวที่ สาม กับตัวที่ สี่ นี่จำชื่อไม่ได้นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะผมอ่าตัวแรกนะอ่า Dio ตัวนี้นะผมได้จากการเติมเงินแล้วก็กิจกรรมแล้วก็ตู้สุ่มพิเศษนะครับอ่านารูโตะนะครับผมตัวนี้จะมีอยู่ในตู้สุ่มปกตินะอ่าตู้ advance นะครับ เป็นตัวนารูโตะตัวเดียวกันนะครับผมที่อยู่กับ tier เอส เอส นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นร่างที่สองนะครับก็หายากหน่อยนะครับอ่าน่าจะได้จากการเติมเงินแล้วก็จากกิจกรรมนะ สาม สี่นะผมก็หาได้จากตู้พิเศษแล้วก็กิจกรรมนะครับอ่างัวกุลเนาะตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็หาได้จากตู้ advance นะครับสำหรับ tier สูงสุด tier นี้นะผมอ่าเราได้ตัวละครนะผมนะ เราต้องหาตัวซ้ำด้วยนะเกมนี้นะครับ เพื่อทำการอัพดงอัพดาวตัวละครด้วยนะครับ ต่อไป tier เอส เอส นะครับอ่า tier นี้ก็มี หก ตัวนะครับอ่าหกตัวนี้ก็ เล่นได้ทุกเนื้อหาเหมือนกันนะครับผมนะ แต่ผมแนะนำให้อัพดาวเยอะๆนะ หก ตัวนี้นะครับผมนะหาได้จากตู้สุ่ม advance หรือว่าตู้สุ่มกาชาในตัวเกมเลยนะครับ ถ้าใครมี หก ตัวละครนี้นะครับผมใน tier เอส เอส นะครับ ก็ปั้นใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะ เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับ แต่ต้องหาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อทำการอัพดาวตัวละครเนาะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ tier S นะครับอ่าก็ตัวละครเยอะนะตัวนี้นะ จะเป็นตัวละครระดับ Shining Legend แล้วก็ระดับ Legend นะครับผมนะ รวมกันนะ หาได้ไม่ยากนะครับผมนะ ตัวละครใน tier S นะครับอ่าถ้าใครสุ่มได้ก็ปั้นใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับ แต่เราต้องหาตัวซ้ำด้วยนะครับ เพื่อทำการอัพดาวให้ตัวละครนะอ่านะถ้าใครสุ่มได้นะครับผมตัวเดียวนะไม่ได้ตัวซ้ำก็ไม่แนะนำให้ปั้นนะครับอ่าพวก tier S ก็ถ้าใครมีอยู่ในทีมก็ปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ เล่นได้ทุกเนื้อหาเหมือนกันนะ แต่ต้องอัพดาวให้มันเยอะด้วย ในส่วนของ tier A นะครับอ่า tier นี้ก็ใช้ดีตอนต้นเกมถึงกลางเกมนะครับผมสำหรับบางตัวเนาะแต่ถ้าจะปั้นใช้ยาวๆจริงๆ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับนะใช้แค่กลางเกมพอ สำหรับ tier B นะครับอ่า tier B ก็ต้นเกมแค่นั้นครับผมนะไม่ต้องไปปั้นต่อนะ มันปั้นไม่ไหวจริงๆนะครับผมตัวละครพวกนี้นะอ่า tier C นะครับผมอันนี้ก็มีไว้ติดใน ไอ ดี พอนะครับไม่ต้องปั้นนะสำหรับใครที่จะปั้นใช้จริงๆนะครับผมผมแนะนำให้ปั้น tier S ขึ้นไปเลยนะครับผมจะถึง tier สูงสุดนะอ่าพวกนี้มันเล่นได้ทุกเนื้อหานะครับก็อย่างว่าครับผมเกมแนว Idle RPG นะครับผมมันต้องหาตัวละครตัวซ้ำเนาะเพื่อทำการอัพดงอัพดาวนะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับสำหรับ tier list ตัวละครก็มีประมาณนี้เนาะผมขอเสริมนิดนึงนะครับอานารุโตะนะผมของ tier เอส เอส นะครับอ่าตัวนี้เราจะได้ฟรีตอนเราสุ่ม หนึ่งพัน ครั้งนะครับผมรอบที่สองเนาะผมลองมาสอง ไอ ดี นะครับผมนะสุ่ม หนึ่งพัน ครั้งนะครับผมรอบที่สองมันได้นารุโตะนะของ tier เอส เอส นะครับผมลองทดสอบดูนะครับผมนะผมว่าตัวเกมมันน่าจะล็อกไว้นะครับได้นารุโตะ tier เอส เอส นะครับอ่าระดับ Shining Legend นะอันนี้ผมลองดูแล้วนะมันก็ได้นารุโตะเหมือนเดิมนะครับอ่าผมว่าตัวเกมมันน่าจะล็อกไว้นะครับถ้าได้ทุกคนก็แปลว่านะครับผมเราได้ตัวละคร tier เอส เอส ฟรีหนึ่งตัวแล้วนะ ต่อไปควรรีไอดีตอนไหนอ่าพอเราเล่นถึงเลเวลสิบเก้านะครับอันนี้เราไม่ต้องเล่นต่อนะอ่าหรือว่าถึงด่าน สามขีดสิบสาม นะครับไม่ต้องเล่นต่อครับกดออกไปที่ เมืองหลักเลยนะครับอ่าแล้วก็ให้เรามากรอกโค้ดตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับอ่ากรอกโค้ดตรงช่องนี้เลยนะ อ่านะครับเรากรอกโค้ดเสร็จนะครับผมเรามาที่กระเป๋านะครับเราจะได้ตั๋วสุ่มกาชามาทั้งหมดสามสิบสามใบนะครับ อ่าแล้วก็ได้กล่องอุปกรณ์สีฟ้านะครับหนึ่งเซตเนาะอ่าแล้วก็ได้พวก อี เอ็กซ์ พี พวกทองอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ได้ตัวละครซึนาเดะนะครับผมนะ ตัวนี้อยู่ที่ tier A เนาะอ่า tier A นะ ก็ใช้ตอนต้นเกมแล้วกัน อ่า นะครับ แล้วก็ให้เราเข้ามาที่ตรง shop ตรงนี้นะครับ ให้เรามาซื้อแพ็คตรงนี้นะ มันจะใช้เพชรซื้อนะครับ เราจะได้ตัวสุ่มกาชามาอีก สิบห้า ใบนะครับ อ่า รวมแล้วเป็น สามสิบสาม ใบเนาะ ที่เราได้จากการกรอกโค้ดด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ตู้สุ่มกาชาเนาะ อ่า แล้วก็มาดูตรงนี้ครับผมนะ อัตราในการออกตัวละครเนาะ อ่า นี่ครับผม แล้วก็เลื่อนดูเลยนะว่าตัวละครมันมีตัวละครใน tier ไหนบ้างเนาะ อ่า อัตราการออกนะผมระดับ Legend ก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Epic ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Rare ก็ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ดูตามนี้ได้เลยนะตัวละคร เกมนี้ก็จะมี สาม ตู้เนาะ อ่า นะครับผมมี สาม ตู้นะครับ อ่า เราสุ่มตู้ Advance ตรงนี้นะ อ่า มันจะมีโอกาสได้ตัวละครระดับ Shining Legend นะ โอเคครับผมเปิด สิบ roll แรกครับ มาลุ้นกันเลยครับผม ผมจะได้ตัวอะไรนะ ถ้าได้ตัวกากก็รีไอดีแค่นั้นครับ อ่า สีม่วง Epic ครับ สีส้มเฮ้ยมาแล้วครับผม โอ้โห ได้โรบินนะครับ tier A หรือเปล่านะ สิบ roll แรกครับผมได้ Epic กับ Legend นะครับผมอย่างละตัวนะ ยี่สิบ roll ต่อไปครับผมสุ่มไปครับ อ่า มาลุ้นครับผมจะได้ตัวอะไรนะ สีส้มมาครับ ตัวนี้โรซี่ครับผม tier A นะ ตัวนี้นะ แล้วก็มัตสึโมโตะนะครับผม ตัวละครระดับ Epic เนาะ tier C นะ เกลือแล้วครับ สิบ roll สุดท้ายครับผม โอ้โห Epic มาครับ แล้วก็อ่าสีส้มอาซึนาเดะครับผมอ่า tier A นะ ได้ตัวซ้ำเนาะ เพราะว่าผมได้จากการกรอกโค้ดแล้วนะครับ อ่า โอเคครับผม ถ้าสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการทำยังไงครับ รีไอดีครับ อ่า ถ้าแบบผมนี้เกลือนะ อย่างน้อยเราต้องได้ตัวละคร tier S ขึ้นไปนะครับ สัก สอง ตัวนะครับ อันนี้ได้ tier A แล้วก็ tier C นะ ถือว่าเกลือนะครับ วิธีรีไอดีเกมนี้ทำยังไงครับ กดออกเข้าเกมใหม่ครับ วิธีรีไอดีง่ายๆครับผม แค่เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับนะ กดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ อ่า มาตรงนี้แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเซิร์ฟนะครับผมให้เราเลือกได้เลยนะ ว่าเราต้องการเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ต้องการรีหาตัวละครตัวไหนนะครับ อ่า นะครับ ตัวเกมก็เพิ่งเปิดนะครับ นะ กดรีเลยนะ รีไอดีตอนไหนก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ผมเล่นถึงเลเวลสิบเก้านะ หรือว่าถึงด่าน สามขีดสิบสาม นะครับ ให้เราไม่ต้องเล่นต่อนะ ให้เรามากรอกโค้ดนะครับ แล้วก็จะได้ตัวสุ่มกาชามา สามสิบสาม ใบนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตู้สุ่มกาชานะครับ แล้วก็ให้เราสุ่มนะ ทั้งหมดก็ สามสิบ roll นะครับ อย่างน้อยก็ให้เราสุ่มให้ได้ตัวละครระดับ S นะครับผมสัก หนึ่งถึงสอง ตัวก็เล่นได้แล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ถ้าใครสุ่มได้ตัวไหนไม่ซีเรียสก็ไม่จำเป็นต้องรีไอดีก็ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน เกม Pixel Duel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ